สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ไก่พาพี่น้องเข้าป่ามาหาหน่อไม้นะคะ ปีนี้ไก่บ่ทันได้หน่อไม้ถุงจักถุงอยู่ค่ะ ก็เลยเข้ามาหาหน่อฮวกเนาะ นี่ค่ะ เข้าป่ามาพ้อเลย สองหน่องามๆ นี่ หน่ออันซางเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงมันแดงเนาะพี่น้อง แต่ว่าคันหน่อฮวกนี่สิงามเนาะ นี่ สวยค่ะ เบิ่งหม่องนี้เลยค่ะ โอ้ เสียดายเพิ่นนั่นหน่อบ่ยาวเนาะพี่น้อง เอาแต่หน่ออันยาวขึ้นมาเนี่ยแล้ว กอบักใหญ่นำก่อน หมู่นี้หน่อยๆ นี่เห็นบ่ กำลังแทงเต็มไปหมดเลย ขาวอยู่เด้อพี่น้อง หน่อหน่อฮวกเด้อพี่น้อง ว่ามันจริงหักเอาก็ได้นะคะ แต่ว่าใกล้บ้านหักดอก หน่อเพิ่นบ่ค่อยงาม ก็เลยปาด ปาดก็สิได้งามๆ จั่งซี้ หน่องามๆ พี่น้อง โอ้ พอเห็นหน่อไม้ถุงงาม โอ้ย ถืกน้ำของ งามอยู่เด้พี่น้องมึง น้ำหนองน้ำเนาะ มีกอละหน่อสองหน่อนะพี่น้อง เบิ่งจั่งซี้ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นกำลังอันขึ้นจั่งซี้เนาะ อันน้อยๆ จั่งซี้ โพ้นทางเพิ่นก็มีเด้ เห็นบ่ น้อยๆ หน่อฮวกนี่เฮ็ดกินหยังกินก็แซ่บเนาะพี่น้อง แนวเพิ่นต้มจืดเร็วเนาะ หน่องามแท้พี่น้อง ป๊าด หน่อฮวกป่านี่แหม มันก็หน่องามๆ ค่ะ แล้วมีดแหกกัน จั่งได้งามเด้พี่น้อง หน่อส่ำนี้ต้มแซ่บแซ่บเด้ จะเห็นหน่อไม้ก็จะมันนะคะ เห็นปะ ค่ะ นี่ก็เป็นหน่อไม้ที่ว่าไก่ได้ในมื้อนี้นะคะพี่น้อง เป้สะพาย แล้วก็ทั้งรถเป็นนี่นะ ได้น้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ